กับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับผมมื้อนี้กะมาอยู่กับผมในช่อง Charcoalroiet คนเอาถ่านนะครับพอดีกำลังอัดถ่านอยู่นะครับบ้านบ้านเช็ดดอกแต่ว่านึกขึ้นได้นะครับผมก็เลยอัดคลิปนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยไปยานลืมนะครับพอดีช่วงนี้นะครับใน TikTok ผมนะครับกับมีคนสนใจที่อยากจะเฮ็ดถ่านอัดแท่งค่อนข้างที่จะหลายนะครับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับคนที่อยากเฮ็ดถ่านแล้วก็อยากได้เครื่องนะครับผมจะมาแนะนำในการเลือกซื้อเครื่องนะครับอันดับแรกนะครับถ้าอยากได้เครื่องนะครับพยายามนะครับผมให้เบิ่งเครื่องที่ท่านเนี่ยอยากได้นะครับพยายามเบิ่งว่าคนที่เฮ็ดเครื่องนี่เขาเจ้าเฮ็ดถ่านอัดแท่งเป็นอาชีพหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าคนที่เฮ็ดเครื่องเนี่ยถ่านอัดแท่งเป็นอาชีพนำหรือว่าเฮ็ดเป็นประจำอ่ะถ่านอัดแท่งเป็นประจำแล้วก็เฮ็ดเครื่องขายนำเนี่ยอันนี้ผมแนะนำนะครับบ่ว่าเจ้าใดก็ทางนะครับผมแนะนำเลยนะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งนะครับก็คือเขาเจ้าเนี่ยเฮ็ดเครื่องขึ้นมาใส่เองแล้วก็เฮ็ดขายนำเขาเจ้าจะรู้ถึงปัญหาและก็วิธีแก้ของเครื่องของตัวเองนะครับเพื่อเวลาที่ลูกค้าเอาไปใส่นะครับเขาเจ้าก็จะได้บอกและก็แก้ไขปัญหาในเครื่องนั้นได้ แตกต่างนะครับจากกับคนที่ไปหาเลือกซื้อเครื่องมือสองนะครับอันนี้คือข้อควรระวังเลยเครื่องมือสองนะครับสำหรับคนที่ประกาศขายก็ดีนะครับหรือว่า เฮ็ดไปแล้วแบบอาจจะล้มเลิกนะครับผมไปเฮ็ดธุรกิจอย่างอื่นนะครับประกาศขายเครื่องมือสองอันนี้ควรระวังเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเครื่องมีปัญหาขึ้นมานะครับ ท่านจะบ่สามารถที่จะไปสอบถามใครได้นะครับท่านจะบ่รู้วิธีการแก้ไขปัญหานะครับเพราะว่าเขาเจ้าขายแล้วก็คือขายขาดนะครับผมบ่ได้แบบว่า มีบริการหลังการขายนะครับอันนี้คือข้อควรระวังนะครับผมเพราะว่าถ้าเฮาซื้อกับเจ้าแบบนี้แล้วนะครับหรือว่าคนที่ขายเครื่องมือสองนี่เฮาเวลาเฮาแก้ไขปัญหานี่เฮาจะต้องแก้ไขปัญหาโดยตัวเองนะครับแล้วก็มันค่อนข้างที่จะยากลำบากนะครับผมต่อมานะครับข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าไปสั่งเครื่องไปสั่งเฮ็ดเครื่องกับโรงกลึง นะครับอันนี้ระวังเลยนะครับผมเพราะว่าหยังว่าติโรงกลึงถามว่าเขาเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้นะครับว่าแต่มีแบบให้เขาเจ้านะครับเฮ็ดได้นะครับแต่ว่าราคาหนึ่งราคาจะสูงนะครับสองก็คืออย่างที่ผมจะอธิบายฟังนี่ก็คือถ้าเครื่องมีปัญหานะครับ ท่านจะบ่รู้เลยท่านจะบ่สามารถที่จะ ถามเขาเจ้าได้ถ้าเลือกซื้อเครื่องกับ โรงกลึงนะครับหรือว่าให้โรงกลึงเฮ็ดเครื่องให้นะครับก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าบางเทื่อ คือเขาเจ้าอ่ะบ่ได้เฮ็ดถ่านเป็นอาชีพนะครับเขาเจ้าบ่รู้หลักการบ่รู้ว่า บางเทื่อแก้ไขปัญหาจั่งใดนะครับ เพราะว่าบางเทื่อนะคนที่เฮ็ดถ่านอยู่ก็ยังแก้ไขปัญหาที่ที่เจออยู่เนี่ยยังแก้ไขปัญหาบ่ตกนะครับนะก็ลองคิดเบิ่งนะครับ การที่ท่านจะไปสั่งโรงกลึงเฮ็ดโรงกลึงเฮ็ดให้นะครับ ท่านก็ต้อง อ่าคิดให้ดีๆนะครับอย่างน้อยท่านก็ต้องศึกษามาพอสมควรนะครับผมหรือว่าคนที่เฮ็ดถ่านอยู่แล้วนะครับ มีไอเดียนะครับ ผมที่อยากจะเฮ็ดเครื่องแต่ว่าบ่มีอุปกรณ์ก็ไปจ้างโรงกลึงเฮ็ดให้เอออันนั้นก็โอเคนะครับ แต่คนที่แบบว่าบ่เคยเฮ็ดถ่านนะครับ ผมยังบ่ทันได้ศึกษาให้มันดีๆนะครับแล้วไปจ้างโรงกลึงเฮ็ดให้อันนี้คือระวังเลยนะครับ เวลามีปัญหามานะครับ ท่านจะเคว้งคว้างและเดียวดายมากเลยนะครับ อันนี้คืออ่าผมเอามาฝากนะครับ ผมมาแนะนำนะครับ ผมขอแนะนำในการเลือกซื้อเครื่องถ่านอัดแท่งนะครับ เพราะว่าเห็นว่าช่วงนี้คนก็ กลับมาอยู่บ้านหลายคนก็อยากมีอาชีพเป็นของเจ้าของนะครับ ผมแล้วก็สื่อโซเชียลต่างๆอย่างต่างๆนะครับ ผมก็เอาลงนะครับ ผมเกี่ยวกับถ่านอัดแท่งก็ค่อนข้างที่จะ คนให้ความสนใจหลายนะครับ ผมกะเอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ผมมีอย่างดีๆ ผมก็จะพยายามเฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ผมจังใดกะถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับ ผมมีประโยชน์ต่อพี่ต่อน้องกะฝากแชร์ให้ท่านที่อยากเฮ็ดถ่านเบิ่งนำให้ญาติพี่น้องท่านได้เบิ่งนำนะครับ ผมเพื่อเอาไปประกอบในการตัดสินใจที่จะเลือกซื้อเครื่องนะครับ ผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำนะครับ ผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสุขสำบายดีสุขหูสุขคน สวัสดีครับ
อืม